สวัสดีครับท่านผู้บริหารและ พนักงานทุกท่านนะครับ วันนี้กยศนะครับจะขอนำเสนอเกี่ยวกับการหักเงินเดือนครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอ แนะนำกยศให้เห็นในภาพรวมก่อนนะครับว่าเราเป็นอย่างไรกยศนะครับเป็นกองทุนที่ให้โอกาสให้อนาคตครับณวันนี้กองทุนเราให้เงินกู้ไปแล้วประมาณ 5,700,000 รายนะครับ เป็นเงินที่ให้กู้ไปแล้วประมาณ 620,000 ล้านบาทนะครับ ที่ผ่านมานะครับ เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจาก รุ่นพี่นะครับที่ให้โอกาส กับรุ่นน้องต่อๆไปนะครับ วันนี้กยศเรามีผู้ที่อยู่ระหว่างชำระหนี้ 3,500,000 กว่าคน เป็นคนที่ผิดนัดชำระหนี้ประมาณ 60% ครับและอยู่ในระหว่างชำระหนี้ปกติประมาณ 40% ครับ วันนี้ผู้ค้ำประกันของเรานะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติทั้งหมดนะครับวันนี้คุณครู ค้ำประกันน้อยมากนะครับ สำหรับผลการชำระหนี้ที่ผ่านมานะครับ เรามีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้น จากเมื่อ10 ปีก่อนเรารับชำระหนี้อยู่ประมาณ 5,000 ล้านบาทนะครับ จนถึงปัจจุบันปีที่ผ่านมาเรารับชำระหนี้มากกว่า 31,000 ล้านบาทครับ อันนี้ก็จะเป็นผลมาจากที่รุ่นพี่ทุกคนได้ให้โอกาสกับรุ่นน้องนะครับ ดอกเบี้ยกยศแพงหรือเปล่า เราคิดดอกเบี้ยเพียงอัตรา1% ต่อปีนะครับ การผ่อนชำระหนี้ของเราถ้าเผื่อไม่จ่ายจะเกิดเบี้ยปรับ 7.5% ครับ วันนี้นะครับเรามีหนี้เสียอยู่ที่ประมาณ 78,000 ล้านบาทครับ หนี้เสียเหล่านี้ จะไม่มีทางแก้นะครับถ้ารุ่นพี่จะไม่ให้โอกาสให้กับน้องๆวันนี้กองทุนของเราไม่ได้ใช้เงินงบประมาณครับ เราใช้เงินหมุนเวียน ที่รุ่นพี่ๆกู้ไปแล้วมาหมุนเวียนจ่ายให้กับรุ่นน้องต่อๆไปครับ ผมขออนุญาตพูดถึงการหักเงินเดือน ตามพระราชบัญญัติฉบับใหม่ของเรานะครับ วันนี้ หน้าที่ของผู้กู้ยืมเงินนะครับมีหน้าที่ที่จะต้อง ให้ความยินยอมในการหักเงินเดือน แต่น้องๆที่เคยกู้ไปแล้วเนี่ยได้มีการให้ความยินยอมไปแล้วตั้งแต่ทำสัญญาเงินกู้นะครับตามสัญญาฉบับที่เห็นดังกล่าวนี้นะครับ ตามมาตรา 45 นะครับกองทุนมีอำนาจในการขอข้อมูลส่วนบุคคลจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และทุกหน่วยงานก็มีหน้าที่ให้ข้อมูลกับทางกยศ วันนี้กยศมีหมายเลขโทรศัพท์หลายล้านเลขหมายของผู้กู้ยืมทั้งหมดนะครับ วันนี้เราสามารถที่จะตรวจสอบกรรมสิทธิ์ ตรวจสอบทรัพย์สินของลูกหนี้ผู้กู้ทุกคนนะครับ ตามมาตรา 51 เป็นมาตราสำคัญนะครับ นายจ้างมีหน้าที่หักเงินเดือนของผู้กู้นะครับ เพื่อนำส่งกยศ โดยส่งผ่านกรมสรรพากรนะครับ วันนี้หลายท่าน อาจจะสงสัยว่าลำดับการหักเงินจะเป็นอย่างไร ลำดับการหักเงินนะครับสิ่งแรกคือหักภาษีก่อน อันที่2คือกองทุนต่างๆและลำดับถัดมาคือกยศครับ ตามมาตรา 51 นะครับ หากนายจ้างไม่ดำเนินการหักเงินเดือน ไม่ว่าจะหักและไม่นำส่งหรือนำส่งไม่ครบหรือนำส่งล่าช้านายจ้างมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเงินส่วนนั้นนะครับพร้อมกับเงินเพิ่มในอัตราร้อยละ2ต่อเดือนครับ สำหรับรายละเอียดและขั้นตอนวิธีการหักนะครับ ท่านรองอัญชลีและรองนันทวันนะครับซึ่งดูแลด้านการบริหารหนี้ และด้านระบบ จะเป็นผู้มากล่าวในโอกาสต่อจากผมครับขอบคุณครับ